แค่นี้นะเดี๋ยวรีบกลับ
ยังไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อน
เล่นเกมแบตหมดแล้ว ก็แบตหมดก็ไปชาร์จสิพี่ปูเดี๋ยวมันก็แบตหมดอีกดอก ไปชาร์จเร็ว โอ้ไปชาร์จไม่ดูด้วย ทำอะไรบ้างบ้าง
ดูหนัง ใหญ่ไหมเนี่ย ชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะ
อ้ายฟังกันแล้วเจ็บมากเลย
ก็ต้องออกมาเนี่ย
ไม่มีเล็บเลยอะหรอ มีแต่หนังล้วนๆหืม
ยายายา ไม่หมดเมาไม่หมดเมา เอา มาตั้งหน้า เป่าไม่ถึง
อืม
มันเปิดไม่ได้พี่ปุ๋ยเปิดตรงนี้หนูจะเปิดตรงนี้ หนูจะเอาไปทิ้งแหละ หนูเอาไปทิ้งให้
โล่งไหม
โล่งเลยครับผม
ให้